ที่เห็นอยู่นี้มันก็คือผลไม้ตามฤดูกาล นั่นก็คือบักเขียบ บักเขียบหน่วยนี้มันเป็นแมง มันคงจะไม่อร่อยหรอก และมะเขียบหน่วยนี้มันจะโบโบ เนื่องจากว่ามันสุกคาต้น และบักเขียบหน่วยนี้มันสุกพอดี มันกำลังจะเหิมๆ มันคงจะอร่อยและหวานน่าดู อันมะเขียบหน่วยนี้มันก็แซ่บๆหวานๆได้ เวลามันสุกนะมันสุกคาต้นเด้ มันก็จะเป็นหวานๆแซ่บๆหอมๆ ว่าถ้ากินกับข้าวนี่บอกเลยว่าโอ้ย เอาเพลือมาแลกก็มีย่ามรุ่นนี้นะ และบักเขียบหน่วยนี้มันยังไม่สุกเท่าไหร่ จะบีบจะคั้นจะเนียงเท่าไหร่มันก็ยังกินไม่ได้ เพราะว่ามันยังไม่สุกพอดี รออีกสักสองสามวันค่อยมากิน